สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูอะไรครับพี่น้อง อ๋อ สองพี่น้องขึ้นนอน ขึ้นนอนคนละมอง มานอนน้ำกัน เป็นยังไงบ้าง ฝนตก บินแข็งหรือยังจ๊ะ จะได้ออกหากินไล่ได้หรือยัง
กล้าไปก็อดตาย
แต่ช่วงนี้ฝนตกนะ อย่าเพิ่งบินนะ เดี๋ยวขนเปียกบินไม่ขึ้นนะโอ้ย บินได้ด้วย
ไปไหนแล้ว มันอยู่ในร่องอ่ะ
เนี่ย บินแข็งหรือยังจ๊ะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ
ไปกวนมันมันก็บินออก
เออเนี่ยเห็นตัวชัดเลยทีนี้เปิดไฟส่องให้ ตัวมองไม่เห็นนะ พี่ชายออกไปหากินแล้ว สองตัวครับ เหลือตัวนี้น้องเล็กสุดครับ ยังไม่แข็งครับยังบินไม่แข็ง แต่ตอนนี้ฝนตกก็จะเพิ่งไปไหนมาไหนเด้อ นะ อยู่ก่อนลูกอยู่ก่อน ขยับเข้ามาอีกลูกขยับเข้ามาอีก ขยับไปอีกลูก ระวังแต่งูเขียวก็พอเลย บินไปไหนแล้วพี่ชายบินไปไหนแล้ว
ก็เห็นมันแวบไปเงี้ยมันไปไหน
เดี๋ยวก็กลับมาอีก
เข้ารูไอ้ นี่หรือเปล่า ไม่เห็นมันวนมา
เดี๋ยวก็มา
ลูกมันจำพี่ไม่ได้หรอ
ได้จะไปเหลือ แล้วตั้งแต่เช้ามันยังไม่ออกไปไหนเลย
นั่งตกอยู่โน่นนะไปจับ เอามาใส่
ระวังแต่งูเขียวนะลูกนะ ระวังแต่งูเขียวนะ พอแข็งแรงแล้วก็ออก บินออกหากินนะ ครับ
เอ๊ะมันกำเลย ฮะ เอา